สวัสดีครับผม Mizuki ก็ รู้สึกว่าเกมเนี้ยเพิ่งเปิดได้เมื่อวานเมื่อก่อนใช่ไหม ใช่ไหมDemon Slayer ภาค2คือตัวเกมเขาเพิ่งเปิดได้ 1-2 วัน เอาจริงนะ เครื่องระดับหมื่นเล่นไม่ได้ ผมแม่งคิดไม่ออกแล้วว่าแม่งจะต้องใช้ระดับสเปคขนาดไหนอะสำหรับ Nintendo นะสำหรับยูสุนะ คือถ้าเป็นของ v i l l a t o r หรืออะไรพวกเนี้ย มันก็จะค่อนข้างลื่น แต่ว่าของยูสุเนี่ยก็คือต้องรอเขาทำ mod ออกมานะ mod 30 เฟรม 60 เฟรม 90 เฟรม 100 200 อะไรเงี้ย ซึ่งของภาคแรกอ่ะ มี 60 เฟรม 120 เฟรม 144 เฟรม คือต้องพูดอย่างนี้ว่า frame rate จะเป็นสำหรับพวกที่ไม่ใช่ Snapdragon ตรงๆ คือถามว่า Snapdragon ตรงๆ คือยังไง ใช่ไหม Snapdragon ตรงๆ คือ Snap 870 888 8คือเอาง่ายๆว่าเป็น Snap ที่เป็นอยู่อย่างเงี้ย 870 888 ใช่ไหม แล้วก็จะมี 860 อะไรอย่างเงี้ยก็ว่ากันไป อันนั้นคือ Snapdragon ตรงตัว แล้วถ้าไม่ตรงตัวมันคือยังไง Snapdragon ที่ไม่ตรงตัวก็คือเป็น Gen คือ7 Gen 1 7 Gen 2 7 Gen 3 8 Gen 1 Gen 2 Gen 3 Gen 4 8 Elite อย่างเงี้ย 8 Elite เนี่ยผมขอให้มันเป็นแบบ ไม่ใช่ 8 ไม่ใช่ Snapdragon 8 โดยตรง ต้องพูดอย่างนี้ เพราะว่าขึ้นชื่อว่า Elite เข้ามาแล้วอ่ะ คือเล่นได้บ้างไม่ได้บ้าง แล้วการทำงานประสิทธิภาพค่อนข้างร้อนใช่ไหมแต่ถ้าเป็นของ 870 พวกPoco F4 F6 ไอพวกอันไหนนะ F3 ใช่ไหมเออ พวกนั้นอ่ะ จะค่อนข้างเล่นเกมได้หลากหลายกว่าพวก 8 Gen ตรงผมต้องพูดอย่างนี้เลยว่า 8 Gen ทำงานได้ไม่เต็มประสิทธิภาพต่อให้คุณซื้อมาในราคากี่หมื่นก็ตาม ผมจะทำให้ดูว่ามันเป็นยังไงใช่ไหม เอาจริงของอันนี้เขาจะแนะนำเป็น 9v2 ใช่เป็น 9v2 แล้วจะเฉพาะได2นะเนี่ยมันก็จะมาทรงนี้ คือการตั้งค่าเขาจะให้มาเป็นทรงนี้ คือต้องตั้งอย่างเงี้ย ไม่งั้นจะหลุด แต่พอผมทำแล้วมันก็หลุด พอผมทำแล้วมันก็หลุด ก็จะมีความเป็น dicing อยู่นะ เดี๋ยวนะ ลองมาเป็น 0.4 เอาจริง คือมันลื่นอะมันลื่นนะ แต่ว่ามันจะมีความกระตุกแล้วก็ค้างแล้วก็เด้งออกอะไรอย่างเงี้ยอยู่ แต่ผมจะไม่ใช้ตัว 9V ผมจะใช้เป็นตัว 05 05R6R อย่างนี้แล้วกัน แล้วคือผมใส่มาประมาณนี้ อันนี้คือ mod ของ ดาบภาคแรกนะ อันนี้ผมใส่มาเป็นดาบภาคแรก แต่เฟรม ไม่มีความแบบว่า smooth ก็คือเหมือนเขาทำมาเพื่อทำลายพวกแอปจำลองอยู่แล้ว แต่ถ้าเป็นของ PC ก็เดี๋ยวรออีกเรื่องนึงเนาะ ตอนนี้ก็คือ PC เดี๋ยวนะ ผมขอกินน้ำก่อน ก็คือ PC อ่ะ เขาจะเอาไฟล์มาลงให้เรา เร็วๆนี้ เพราะว่า ตัวเกมเพิ่งเปิด Steam มี Nintendo มี แอปจำลองของมือถือมี พวกเว็บต่างๆอ่ะมี แต่ของคอมยังไม่มี ยังไม่มาเลยนะ นอกจาก Steam อย่างอื่นยังไม่มาเลย ก็ประมาณนี้เนาะ ตัวเกม ไฟล์ที่เขาจะให้เรามา ในตอนที่เราเริ่มโหลดก็จะมีตัวเกม แล้วก็เวอร์ชัน DLC แล้วก็เซฟ เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปดูกันเนาะ เอาเป็นว่ามันลื่นแหละ แต่ว่ามันลื่นได้ไม่นานเนาะ แล้วมันก็จะมีการเด้งค้างเด้งหลุดอะไรอย่างเงี้ย ผมก็ไปหาข้อมูลมาแล้ว เขาบอกว่า กำลังทำ mod อยู่ แต่ก็ยังไม่รู้ว่าในอนาคตอีกไกลไหมกว่า mod ของ Demon Slayer จะมา เนาะ ก็ frame rate มันค่อนข้างแบบ ก็ไม่น่าเกลียดนะ เอาจริงผมอยากจะพูดอย่างนี้ว่า frame rate มันอยู่ใน save ก็คือคนที่เล่น เกมรอบแรกอ่ะ มันจะเหลืออยู่กับประมาณ10กว่าเฟรมอ่ะ พอคุณใส่ save มันจะขึ้นเป็น30 แล้วหลังจากนั้นคือวัดดวง ถ้าคุณเข้าได้คือเล่นได้ พอเล่นได้หลังจากนั้นคุณต้องไปวัดอีกว่ามันจะลื่นไหม เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันดีกว่า ไป แต่อาจจะใช้เวลาโหลดนานหน่อย ก็อย่างที่ผมบอกไปแหละว่า <coughs> ถ้าเลือกได้ไปซื้อแบบธรรมดา เป็น Snap 870 888 อะไรอย่างเงี้ย 860 อะไรแบบ 865 อย่างเงี้ย มันจะเล่นได้ค่อนข้างดีแล้ว แรงลื่นกว่า 8 Gen เนาะ ถ้าพูดอย่างเงี้ย 8 Gen 8 Gen ผมรู้สึกว่าผมผิด ผมรู้สึกว่ามันไม่คุ้มอะ เนาะ คุณมันก็เหมือนกับระบบเก่าเลย แต่แค่ว่าตัวละครมันเพิ่มขึ้นมาแค่นั้นเอง เนาะ นี่ก็จะมี ข้างแรมเนาะมันก็จะมาถึงภาค สั่งสอนเสาหลัก ตามนั้น ก็จะไม่ค่อยมีอะไรมากมิสซิลีมิสซิเลิงอะไรอย่างเงี้ย
再起不能。
ああ、悲しいことだ。
ผมรู้สึกว่าด่านมันเยอะขึ้นนะเนี่ยด่านมันเยอะขึ้นนะ ถ้าเทียบกับภาคแรกแล้วด่านมันค่อนข้างแบบ เยอะขึ้นเยอะขึ้นด่านมันเยอะขึ้น มันไม่ลื่นไม่ลื่นมาก นะมันจะมีอาการหน่วงๆกระตุกกระตุกกระตึกอะไรของมัน สักนิดหนึ่งก็ว่ากันไป นะจะมีอาการหน่วงๆกระตงกระตุกอะไรก็ว่ากันไป
手助け。任せる。
สำหรับคนอื่นอาจจะมองว่าโล่งนะเอ้ยอาจจะมองว่าลื่นนะสำหรับผมมันยัง มีความกระจิ้วกระจุกกระจิกกระจักอยู่ เนี่ยเห็นไหม มันจะมียิ่งอัดหน้าจอด้วยก็ยิ่งหนักเข้าไปใหญ่เลย มันไม่ลื่นอ่ะสำหรับผมมันยังไม่ลื่นอ่ะมันลื่นไม่สุด
このまま楽にしてやる。
แล้วดาบพิฆาตอสูรผมพูดจริงๆนะว่ามันมีความแบบ กินสเปคค่อนข้างหนักอยู่เพราะเครื่องร้อนค่อนข้างไวมาก
全集。
力が高まる。皆さん、岩の時、三の方、アンクの花へ。
ก็จะไม่ค่อยลื่นมาก ก็จะมีช่วงกระตุกอะไรอย่างเงี้ย
ナムアミダ仏。
ค่อนข้างเยอะอยู่ ค่อนข้างเยอะอยู่สำหรับผมค่อนข้างเยอะอยู่
ナム
หลุดไหม ไม่หลุด
岩と。
แล้วไปผมนึกว่ามันจะหลุดดิ เออ นี่
勝負あり。
ก็ประมาณนี้
そこまで。ああ、哀れなほどに弱い。強靭な足。
เนาะก็ประมาณนี้ ต้องบอกว่าการกินสเปคของมันอะค่อนข้างสูง สูงมาก เพราะฉะนั้นถ้าเป็นไปได้รอ Winlator ดีกว่า ผมมองไว้อย่างนี้นะ ถ้าพื้นที่ไม่ได้ออกมามากขนาดไหน ไม่เกิน100กิกอะผมว่ามันน่าจะเป็นเกมที่กินใจคุณได้ระดับหนึ่งเลย